ปีหน้าคือมันมีไฟ มันเป็นดั้งไฟพญานาค มัน จากข้างล่างเนี่ยมันผุดขึ้นไปหายไป ผู้หญิงจะลงสมัคร พอลงสมัครขึ้นมาปั๊บหายไปเลย คือเบื่อ มันจะวุ่นวายอ่ะ มันจะระยะสั้น คงว่าอยู่มันได้ไม่นาน เหมือนบั้งไฟพญานาค
ซึ่งมันก็จะเหมือนกับที่ผ่านมา
หนักกว่านะหายไปเลย เขาจะเบื่อไปเลย พอมันมันอยู่ข้างล่างมันบุ้ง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 ขึ้นมาหายไปเลย เพราะฉะนั้น
แล้วแล้ว
ผู้หญิงเก่งๆหายไปเยอะ
ทิศทาง ประประเทศไทยเราจะเป็นยังไงครับ
ประเทศไทยปีหน้าก็ดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามังกรไม้มันกำเนิดไฟอ่ะมีผลงาน นะครับ
มีผลงานแปลว่า
แบบว่าทำอะไรก็เจริญ ใช้ได้อะมีคนมาแก้ไข เพราะมันผ่านปีที่ มีปัญหาไปแล้วพอประเทศไทยผูกไว้ เกิดปีขาน มันปีมะเสงมันวุ่นวายไป มันต้องมีเรื่องวุ่นวาย ปีหน้ามันเกี่ยวซื้อขายที่ดินมันดีอะไรที่เกี่ยวกับดินเนี่ยดี ครับก่อสร้างอะไรพวกนี้ดี นะครับ
ทอง
ทองไม่ดีครับ
มันมันจะสุดแค่นี้จริงๆใช่ไหมครับ
ครับเพราะไฟมันเผาทองอ่ะจะดีได้ไง ใช่ไหมครับ
อ๋อ สองสาม
ความรู้ ให้ความรู้ เพราะไฟเนี่ยมันความรู้
ครับ
นะครับ
อาจารย์ครูอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครูจะครับ มันความรู้มันไฟมันเกี่ยวกับ เอ่อ เอ ไอ อะไรพวกนี้ดี
อืม ออนไลน์ครับออนไลน์เป็นยังไงอาชีพออนไลน์
อาชีพออนไลน์เขายังไปได้อยู่แล้วเพราะมันไฟ ใช่ไหมครับ ไฟและความรู้
ครับ
เขาเรื่อยๆ
สุดท้ายแล้วอากงอยากจะเตือนอยากจะแนะนำอะไรใครในลัคนาราศีไหนที่ต้องกังวลมากๆในปีหน้าไหมครับ
คือปีหนู ไม่ต้องกังวลมากมันอาจจะเกี่ยวกับ การปรับเปลี่ยนหรือ แล้ว ช่วงถ้า เกิดปีหนูเนี่ยมันต้องระวังเรื่องผู้ใหญ่ นะครับ ไม่ต้องไปกังวลมาก ถ้าถ้าอยู่ฐานเดือนเดือนธันวาเนี่ยก็ให้ระวังเรื่องหัวใจ นะครับ แล้วถ้าอยู่ฐานวันเกิดเนี่ย ให้ระวังเรื่องคู่ครอง ถ้าฐานยามเกิดนี่มีการเดินทางเปลี่ยนที่ หรือบุตรหลานนะ